สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทั้งช่องบ่าวเดียฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องเจ้าค่ะอ่ะฝ่ายใส่ใจฝ่ายขยายกะว่ากันไปนั่นนะคะพี่น้องค่ะเป็นไปตามเรื่องราวหรือเป็นไปตามกรรมอย่างที่ว่าเห็นเห็นกันอยู่นั่นน่ะนะคะพี่น้องค่ะอ้าวใส่ใจอีกเรื่องราวหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะจะอยู่ยังไงไหว จะอยู่ยังไงไหวล่ะคะพี่น้องขาไม่ไหวก็ต้องตอบไหวล่ะค่ะแน่ใจบ่ล่ะสาวนั่นน่ะไม่ไหวเอ้ไม่ไหวก็ต้องตอบไหวไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นชิวๆไม่ได้ใส่ใจอะไรยังไงชีวิตยังดำเนินต่อไปไอ้พวกที่เกาะกูก็เกาะติดยังกับขโมยติดห้อยวาจังสันกับว่ากันไปนั่นนะคะพี่น้องขาเอาแน่ใจนะว่าไม่ไหวแต่ตอบว่าไหวนั่นแหละค่ะพี่น้องขามันก็เหมือนที่เขาพูดกันนั่นแหละอย่าเล่นกับระบบจุดจบของสาวมั่นอ่ะสาวหมอลำเถาที่หมดกระแสก็ว่ากันไปไม่ว่าจะเป็นการที่อยู่กับผัวใหม่อย่างที่ว่ามีโปรเจกต์ ก็ร้อยแปดพันประการโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์ก็บริษัท success จักอย่างนั่นแหละค่ะพี่น้องเนาะอันก็ว่ากันไปนั่นนะคะพี่น้องขามันก็เป็นเรื่องราวก็คุณดังนี่นาเขาก็บอกถึงหลายเติบเนี่ยจักหน่อยอ่ะเรื่องนี้ก็มีการตอกย้ำอีกอันหนึ่งก็แล้วกันนั่นนะ วันก่อนก็มีเรื่องราวนู้นเรื่องราวนี้มีข่าวมาว่าจะมีคนนั้นก็จะมีการยื่นฟ้องยื่นร้องการยื่นฟ้องยื่นร้องมันก็เป็นการไปเหมือนกับว่าตัวเองทำแล้วคนอื่นเขาก็เห็นแต่ในสิ่งที่สาวมั่นมันก็เลยเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างฉันทำถูกต้องโดยเฉพาะในเรื่องเงินที่วันนี้วันนี้ค่ะพี่น้องคะที่ทนายวินเพิ่นเข้าไปยื่นหนังสือตรวจสอบ เรื่องการรับเงินบริจาคที่ไม่โปร่งใสนั่นแหละค่ะพี่น้องคะเพิ่นก็มีการประกาศออกมาแล้วจากช่องของเพจของอีเซียม แอล วี หก นั่นน่ะนะคะพี่น้องคะเพิ่นมาประกาศออกมาวันนี้ล่ะค่ะว่าวันนี้ทนายวินยื่นหนังสือตรวจสอบแล้วซึ่งก่อนหน้านั้นมันก็จะมีข่าวคราวมาบอกว่าโอเคถ้าเป็นเหตุการณ์มีมีการเอาเอ่อเงินบริจาคมีการเปิดรับบริจาคแล้วก็จะเหมือนกับว่าเอาชื่อของตัวเองใส่ที่จะเป็นไทยชายแดนไทยปะทะกับพม่านั่นน่ะนะคะพี่น้องค่ะเอ้ยไม่ใช่พม่าสิกัมพูชานั่นนะคะพ่อใหญ่กูก็พ่อใหญ่กำนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะที่มีการลงระเบิดกันมีการสูญเสียกันเกิดขึ้นนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแน่นอนมันก็มีองค์กรหลายองค์กรที่มีการบริจาคนู่นนี่นั่นแต่หนึ่งในนั้นก็คงจะเป็นสาวมั่นมีการรับบริจาคเหมือนกันแต่การรับบริจาคนี่เข้าบัญชีของตัวเองแน่นอนล่ะค่ะผู้ที่เป็นการที่ทำนู่นทำนี่แล้วมีกระแสเรื่องการเงินการทองอยู่อย่างนั้นแล้วก็การมั่นก็มีการแบบมั่นใจแบบนั้นก็ก็เหมือนกับสีสีสีอยากจะทำดีว่าจะต่อค่ะพี่น้องคะแต่ทำดีแล้วมันไม่เข้าคณะกรรมการหรือเปล่าบอกเข้าตากรรมการมันก็เลยมีการ ข่าวก่อนหน้านั้นก็บอกว่าจะมีใครก็ตามที่จะเป็นเจ้าภาพจองกฐินมีการ จะยื่นตรวจทรงตรวจสอบอะไรอย่างไร พอหลังจากที่มีข่าวกระแสออกมามากมาย เจ้าแม่เจ้าพ่อทั้งหลายก็พยายามที่จะมาแก้ต่างว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้ไม่ผิดนู่นนี่นั่นและแล้ววันนี้ก็จะมีมีข่าวก่อนหน้าว่ามีคนยื่นฟ้องและแล้ววันนี้ก็ทนายวินกับพี่น้องค่ะซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีชื่อเสียงขึ้นมาทนายวิน วันนี้ก็มีการประกาศออกมาแล้วทางเพจอีเซียมนั่นนะคะพี่น้องค่ะบอกว่าทนายวินเขายื่นหนังสือตรวจสอบ เรื่องรับเงินบริจาคที่ไม่โปร่งใสนั่นนะคะ ของหมอลำสาวมั่นวงเล็บเถาของหม่อมแม่นั่นละนะคะ แล้วเรียบร้อยวันนี้นั่นคือการออกมาโพสต์ยืนยันว่าทนายวินก็ทำจริงยื่นจริงแล้วนะ วันนี้นั่นนะคะพี่น้องขาในการตรวจสอบ ที่บอกว่ามีการเปิดรับบริจาคแต่แต่มันไม่โปร่งใส ว่าเอาเงินไปตรงนั้นตรงนี้ก็สืบเนื่องกับเหตุการณ์ที่มันเป็นเรื่องราวมันก็เป็นประมาณว่าเปิดเปิดออกมาแล้วในโปรเจกต์นั้นเปิดเพื่อที่จะเอาเงินมาช่วยผู้ที่ประสบ ปัญหาในในด้านปะทะกันระหว่างอันอันประเทศกูกับประเทศกรรมนั่นน่ะนะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่าพอเอาเงินมาได้เงินมาแล้ว ได้เท่าไหร่ไม่มีใครรู้ แต่ที่ได้รู้ก็คือมาบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือมีเงินเหลือ แล้วก็จะเอาไปซ่อมรถที่มีการบริจาครถซากรถห่างตั้งแต่หลายปีก่อนบางสิเถาะเนาะพี่น้องเนาะนั่นนั่นคือเรื่องราวที่เป็นมาตั้งแต่ต้น แต่เอ๊ะเงินบริจาคมันมีการเหลือด้วยเหรอ ว่าเอาเงินบริจาคแล้วบริจาคเท่าไหร่ที่เขาเข้ามา นั่นคือการไม่โปร่งใสนั่นแหละค่ะ อันหนึ่งก็คือเอามาใส่บัญชีของตัวเอง ซึ่งบัญชีของตัวเองถ้าจะพูดตามจริงชื่อนี้มันก็เป็นเรื่องราวของการที่ไม่โปร่งใสมาตั้งแต่ต้นอยู่ที่มีผู้คนสงสัยมาเยอะแยะมากมายนั่นนะคะพี่น้องคะแต่พอมีเรื่องเวลาบ้านเมืองเป็นแบบนั้น ก็มีการเปิดเปิดรับบริจาค แต่พอรับบริจาคไปมาก็กลายเป็นว่าเงินเหลือ แล้วก็จะไปซ่อมรถนั่นแหละค่ะพี่น้องขามันก็เลยเป็นการว่าคนเขาก็หมั่นไส้เอาเอาตั้งโปรเจกต์ขึ้นมา เอาเงินไปใช้ ผิดวัตถุประสงค์นั่นแหละมันก็เลยเป็นเรื่องราวมาตั้งแต่ต้นนั่นน่ะนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่แหละนั่นน่ะนะคะ และแล้ววันนี้ก็มีการทนายวินเป็นการยื่นฟ้อง มันก็จะเป็นการว่า มีการใช้เงินไม่ไม่ถูกวัตถุประสงค์บ้าง มีการใช้เงินตกลงมันได้เท่าไหร่ทำไมไม่มีการชี้แจงอะไรยังไง เจ้าตัวเองก็มีการออกมาพูดสาบาน เจ้าแม่แห่งการสาบาน สาบานนี่แหละคิดว่ามันเป็นการ เขาเรียกอะไรนะพี่น้องนะอันเป็นการสาบานสาบานบ่อยเกินไปเอะอะไรก็สาบานตั้งแต่ที่เขาบอกว่า อันตั้งแต่เลิกกับเป็นพยาบาลแล้วก็อันเว้าเรื่องเรื่องที่เรื่องทางเรื่องซื้อมาบ่ซื้อมาก็มีการจุดธูปมาท้าสาบานนั่นก็สาบาน สาบานไปสาบานมาบาดนี่พี่น้องขามันก็อย่าเล่นกับระบบอย่าเล่นกับ ของของพวกนี้น่ะนะพี่น้องนะมีเอะอะอะไรก็สาบานสาบานทุกทายมันเขาเจ้าของเบิดแม่วานนะนะแล้วก็ทนายวินก็มีการยื่นก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนั่นนะคะพี่น้องขาว่า มีการยื่นแล้วให้ตรวจสอบนั่นแหละยื่นก็คือยื่นหนังสือเพื่อให้ตรวจสอบนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามีการรับบริจาคแบบไม่โปร่งใสเพิ่นว่าอย่างนั้นข้อมูลนี้มันก็จะเป็นมีมูลหรือเปล่าหรือจะสามารถที่จะไปต่อได้ไหมหรืออะไรอย่างไรถ้ามีคนยื่นแล้วแน่นอนหลักค่ะมันก็ต้องมาติดตามผลว่ายื่นไปแล้วศาลรับไหมหรือไม่ก็จะมีอะไรยังไงแต่มันก็มีแต่เรื่องแต่เรื่องนั้นนะคะพี่น้องคะมันเป็นการตอกย้ำขาขึ้นจริงๆขาขึ้นวงเล็บสอสลาสละอานว่าจังสันนั้นนะคะพี่น้องคะเรื่องนั้นเรื่องนี้จะมามาเยอะแยะมากมายมันสิไหวบ่ล่ะพี่น้องคะนี่ก็อยากรู้เหมือนกันยิ่งตอนนี้มีโปรเจกต์นู่นนั่นเพื่อลบลำลบคำครหานินทาเมื่อวานก็มีการสองวันก่อนก็มีการโพสต์อันนี้ออกมาเหมือนกับเป็นซีน้อยๆหรือไม่ก็ตีเขียวกันประมาณนั้นมันก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากการกระทำการเคลื่อนไหวแต่ละวันของตัวเองถ้าจะไปบอกว่าจับประเด็นแล้วมาด่ามาว่ากูยิงกันขโมยติดห้อยนู่นนี่นั่นมันก็ว่าไปได้หรอกเพราะว่าการกระทำคนดังเนาะไปไหนทำอะไรเขาก็ต้องดูเขาก็ต้องเห็นอย่างนั้นแหละว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างก็เป็นที่มาที่ไปของฝ่ายใส่ใจฝ่ายขยายกายว่ากันนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะโอเคนะคะเอาเรื่องราวมาเล่าสู่ฟังก็มีอะไรคืบหน้าติดตามไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อมีอะไรก็จะเอามาขยายให้ฟังในฝ่ายใส่ใจจังสันกันแล้วกันขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ฟังจนจบนะคะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ